วัตถุประสงค์ในการทำคลิปนี้นะฮะต้องการที่จะรันวงการนะฮะศิลปวัฒนธรรมของซามูไรนะครับไม่มีเจตนาจะดิสเครดิตด้อยค่าหรือให้ค่าใครมากกว่าใครนะครับเพราะว่าผมใช้เองทั้งสองแบรนด์นะฮะและก็เป็นลูกค้าของทั้งสองแบรนด์ด้วยนะครับขออนุญาตชี้แจงก่อนรับชมคลิปนะครับ ตามคำเรียกร้องของหัวใจตัวเองนะฮะอยากจะทดสอบ ดาบ SPRING เก้าสองหกศูนย์ NOBUNAKA นะฮะเปรียบเทียบกับ NATATAICHI T สิบ นะฮะ สวัสดีครับวันนี้จะมาทดสอบนะฮะ ตัดขวดนะฮะเปรียบเทียบกันเลยนะระหว่างเหล็ก เก้าสองหกศูนย์นะฮะ แบรนด์ NOBUNAKA ในรูปแบบของดาบ เอ็นมะสีม่วงนี่นะฮะ จะมาพบกับ นี่ฮะ งาน T สิบ นะฮะเป็นงานอนิเมะเหมือนกัน ของ NATATAICHI นะฮะนี่ฮะ จะดูว่ามันต่างกันขนาดไหนฮะทดสอบดูกัน ตัดขวด อีกแล้วครับท่าน เริ่มจาก สปริงฮะ สปริงเก้าสองหกศูนย์ NOBUNAKA NATATAICHI ฮะ สำหรับผลการทดสอบนะฮะสำหรับผมนะฮะก็ความคมนะผมให้พอกันนะมันก็ แทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันต่างกันยังไงนะฮะอันนี้ด้วยความเคารพเลยนะฮะแต่ในความมั่นใจของผมนะผมจะให้น้ำหนักของสปริงเก้าสองหกศูนย์มากกว่าเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันยืดหยุ่นได้นะฮะมันก็เลยกล้าตัดกล้าลงแรงกล้าฟันยับยับเลยนะฮะสำหรับ T สิบ ผมกลัวว่ามันจะงอไงแต่ว่าก็เมื่อกี้ก็ฟันพลาดนะแต่ว่าไม่มีไม่งอนะก็ใช้ได้นะคู่เรื่องของคุณภาพเหล็กนะครับแต่ถ้ามาพูดในเรื่องของ ความเป๊ะความสวยงาม ความเรียบร้อยของงานนะผมให้ NOBUNAKA นะฮะงานไม่ไม่มีตำหนิเลยนะครับถ้า NATATAICHI ที่ผมซื้อมามันมีตำหนิบ้างนะครับแล้วก็ เอ่อแต่ก็คุ้มกันราคาคือมันจะไม่เรียบร้อยเท่า NOBUNAKA แต่มันถูกกว่าสำหรับ T สิบ นะก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะฮะไม่มีเจตนาจะ discredit หรือว่าจะอะไรนี่เปรียบเทียบจากผู้ใช้จริงนะกันนะครับ